ใครจะเชื่อว่า ส้มแมววัดสีส้มแสนขี้เกียจตัวนี้ คือผู้พิทักษ์วัดผู้ยิ่งใหญ่ ตลอดทั้งวันมันเอาแต่นอนอาบแดดใต้ต้นโพธิ์ ดูเหมือนแมวธรรมดาที่ไร้พิษภัย ทุกคนต่างเอ็นดู ไม่รู้เลยว่ายามราตรีมาเยือน โลกอีกใบกำลังจะเปิดออก เมื่อความมืดมิดคืบคลาน เสียงหอบหายใจของความชั่วร้ายเริ่มก้องกังวานรอบพระพุทธรูปโบราณและวัตถุศักดิ์สิทธิ์ เงาลี้ลับบิดเบี้ยวเริ่มคืบคลานหมายจะช่วงชิง ทันใดนั้น ส้มก็ตื่นขึ้น ดวงตากลมโตของมันเปล่งแสงสีทองอร่าม ราวกับมีพลังงานโบราณสถิตอยู่ มันกระโจนไปยืนขวางหน้าองค์พระปฏิมา เสียงคำรามลึกๆ ดังออกมาจากลำคอเล็กๆ พลังจิตสีทองแผ่ออกไปปะทะกับวิญญาณร้ายที่มองไม่เห็นอย่างดุเดือด แสงปะทะเงา เสียงคำรามปะทะเสียงกรีดร้อง ส้มสกัดกั้นภัยคุกคามไว้ได้สำเร็จ แสงสีทองส่องสว่างขับไล่ความมืดให้ล่าถอยไป รุ่งสาง ส้มกลับมานอนขดตัวอย่างสงบอีกครั้ง เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีใครในวัดล่วงรู้ว่า ทุกคืนแมวขี้เซาตัวนี้คือวีรบุรุษผู้ปกป้องความศักดิ์สิทธิ์ของวัดมานานนับศตวรรษอย่างลับๆ คุณจะมองแมววัดแบบเดิมอีกต่อไปไหม?